องนะเว้ย
ฮะ2v2
ใช่
ว่า
เกมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูปรับตัว
เดฟ เฮ้ย
กูค้างอ่ะกูไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยโหดจริงเดี๋ยวไปดูในคลิป YouTube ก็ได้
เอาใหม่ดิ
อ่ะฮะ
มโหรากาสู้กับอิตาลียุจิ โอเค
อิสกากาเซกาโอ
เปา
เอออิตาลียูจิ
เป็นเหมือนเดิมเปาเป็นเหมือนเดิม
โอ้ ไม่
ก็ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึง
โอ้
อืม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 
แย่ละ โอ้ย
เกิดข้อผิดพลาด
มึงพลาดละ
คอมกูพังเลย
โดนอะแดปแน่
เปาไม่ได้กูดูหน้าจออ้าว
ใช่อะ เรื่องของแกเขาขี้เกียจละ
อ้าวกูจะเล่นไง
แย่ละ แย่ละเออ
ฆ่านี่ก่อนเลย
มันยังไม่จบหรอก เอาเฮ้ย
สวย
โอ้ย
สวยตีกันเอง
แย่ละ
ไอ้กูโดนเฉยเลย
มโหฬารกามันอะแดปกันทุกอย่าง เฮ้ย
อ้าว
แย่ละ โอ้ มันอะแดปแล้วมันโล <laughs> โอ้ แย่ละ โอ้ เฮ้ยจังหวะนี้
โอ้โอ้เหี้ยสัตว์
เอาเฮ้ย อะ
อืม ต้องหยุด
ไม่
อ้าว
กูโดนด้วยเลย
อุ้ยอย่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยท่ากู
เอาเฮ้ย เอา
อ้าว
<laughs> เขา เฮ้ย
โดนกูหลายสัตว์นะเหี้ย
แอบแซบแอบแซบ
อ้าวกูปิ้งเหรอ
มันโจแล้วมโหฬารกาเอาเฮ้ยมันล้มได้ไงวะ
อ้าว กูปิ้งกูปิ้ง
มึงจะตายมึงจะตาย
อ้าวกูโดนต่ออ้าวไอ้เหี้ยอ้าว
โท
อ้าวกูตายไป
ว่า
จิมิชิมุโร่
แล้วนี่หว่า อ่ะ
เฮ้ย แย่ละกูเออ ไอ้เหี้ยกูโดนลูกศิษย์กับอาจารย์ลุม เออโอเคลูกศิษย์อาจารย์ต่อย
ปรับตัวแล้ว
ไม่
เอ้าเหี้ยมันขัดเอาตัวกู
เอาเฮ้ยกูโดนขัดการยิงกู ไอ้เฮ้ย โอ้แย่ละโอ้
ผม
เอาเฮ้ยทำไมมันตลอดเลย
อ๋อขัดกูอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่
เลือดกูเหลือเท่าไหร่วะ
ไม่บอก แย่แล้วกู โทจิกลับมาได้เสมอ
บาเท
โทจิตายอีกแล้ว โอ้ย
นี่หยุด
กูลิ้นเออคอมโบมาเตอร์
โอ้
เอ้าไอ้โทจิไอ้เวน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าโอ้
เตอร์เร็วกูลิ้น
เฮ้ยเปลี่ยนตัวให้กูก่อนจะเป็นโมโหลาคือ
ไอเชียนี่
เอ้ยถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือให้อัญเชิญด้วย
ได้อัญเชิญไงไม่ได้ดู
พิมพ์คำนั้น
ได้
ไอ้
โอ้
ตาโรนี่สู้มันโทจิอ่ะ
โอ้ โดนลูก
ฉันส่งไปให้นายอ่ะเอาไปเลย ไม่ใช่กูไอ้สัตว์กู
เอาเฮ้ย โทจิหัวแตก
เป้าที่แกจะตายพิมพ์
มาเขามีแผนสำรองเสมอ
เอ้ยพูดก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
กูสั่งไฟตัวเองไอ้พี่กูจะกลางอากาศแล้วพี่
โอเคโอเค
ไม่ เราหยุด
ชิบหายแล้ว
ดูดิ
ไอ้พวกเกตอันตีมาก่อนนี่ กูต่อให้เข้ามาเลยไอ้
เฮ้ย ได้
นรก
เข้ามาแล้ว
เอา ยังฆ่ากันไปตายนี่เหรอ
คนเยอะเลย
ทำไมกูเดินไม่ได้วะเฮ้ยกูเดินไม่ได้เอ้า
โอ้ยแย่แล้วกู ใช้ทากีโกเลยแล้วกัน
มันโดนอะไรสโลว์วะ
ใช้ทากี่เรือนละ
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย มาดิ ไม่กลัวหรอกยิงมาเลย แย่ละมันนานยิดโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ตาย ครึ่งหลอด โอ้ <laughs> ไอ้โกโจซาโตรุ เป่าประโยชน์
อ้าวเฮียกดพิมพ์หมดเลยสัตว์ที่ผ่านละ
แย่ละโกโจเราหนีดีกว่าโกโจ
เฮียกดพิมพ์หมดเลยสัตว์
โกโจเราหนีดีกว่าโกโจ
คนถึงโคตรคน
เอ้า โมโหลากาแพ้ ตายซะ
ทำไม skill กูไม่ออกสักทีวะอ้าว
โกโจ ลาก่อน กระดูกสัน
skill กูไม่ออกวะ
ไม่ยอมเรียกหัว
เฮ้ยพูดมาก
เฮ้ยจี
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่
เออ โอ้ โอเค
ฟูกะ
โอ้
เลิกแค่นี้ก็เกินพอ
ไม่มีทางอ่ะ อ๋อ
โมโหลากา
อะ
เอ้าฆ่าไปแล้ว
เอาเฮียกูค้างไอ้สัตว์
อุ้ยดาบมันยาวยังวะ
มีปังตอซื้อมาจากหน้าเซเว่นเลย เอ้ย
ตัด
กับ
กูยิงหมดโอ้ โอ้
โคตรไวไว้อะ
ตัวขาดเลย อุ้ยอุ้ยแล้วทำไมกูโดนเยอะกว่าวะ
เอาเฮ้ย ตายซะโกโจซาโตรุ
กูโดนลำเอียง
เอาโกโจยังไม่ตาย
นี่อะ เฮ้ยมาเลย เฮ้ย
ได้เลย
เปา
เอา
ห้ามตัดอาณาเขตห้ามตัดอาณาเขต
เอ้ย อ๋อไม่ตัดก็ได้
มามามาพร้อมยัง
ได้ไม่ตัดละไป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 ละไม่ตัดละ
พอละพอละ กลางอาณาเขต
บล็อกรอละ
เฮ้ย เอาเฮียเอ้ย เอา
กูชนะไอ้กระจอก
มึงพูดว่าไงนะ <laughs> ขนาดกูกดช้ากว่ากูเรียนรู้มาแล้วตอนเมื่อกี้สู้กับเขาเนี่ย้
โอ
กดเร็วกว่าไม่ได้ชนะไอ้สัตว์ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้
เอาให้ตัวหายไปเลย
ไม่เห็นเข้าเลย
เฮ้ย ใครยิงฟุกะหนี cutscene เร็วผ่านหนี cutscene
สวยเปล่า
อ๋อเย้ หลบฟุกะหนึ่งอันได้หลบอีกอันไม่ได้ เฮ้ยรับอีกอันหนึ่งไปเลยนะกันนะอิตาลุลิเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ ฮิรวัตซาตารุเออ
ไปเอาไปนู่นเลยอ่ะ เดี๋ยว แย่ละ เอา
โคตรทุเรศเลย
เปาแก้เกมเนี่ย
จริง โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตีไม่โดนมันวะ
แตกเลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนเอ้ยเอาเลือดมาโกโจซาตารุ เอาเลือดมา
อ้าวโดนตบเอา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 
หลอดกลับมาแล้ว
ไปเป้าเวลาพวกกูถาม
กูมันกากจังวะ
ไม่ ที่เรือแล้ว
โคจูมันเล่นยังไงวะไอ้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ย
โอ๊ยไอ้พวกนี้
เอ้ยขอบคุณมากธีรวัตร <laughs> ขอบคุณมากโกโจเฮ้ยไม่ให้ใช้
เอ้ามึงฟันกูทันได้ไงอ๋อ
โอ้
นี่ไง อ่า
โอ้ ตีไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออไม่นะ เออ
โอ้ย
มารับแล้วโอ้เฮ้ย
มานี่ โอ้
โอ้โห
อ๋อถึงนัดนึงไอ้สัส
โอ้
นี่จัดการ
เฮ้ยจังหวะนี้เก็บคู่
แย่ละแย่ละ
กูเลือดเด้งไอ้กระจอก
แย่แล้ว ห้า
ทำไมกูต่อยนัดแรกไม่โดนแล้วรอบสองโดนได้ไงเอา
เฮ้ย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 อะไรอะ
เอาไปเลยมาปวดแล้วก็ไม่ใช่กู
โอเคโอเค โอเคโอเค
โมโหแล้วจ้ะเฮ้ยแทงไม่เข้ามันปรับตัว
อืม
อ๋ออ๋อ
นี่ปรับตัวกับเอาละไม่รู้ไม่เป็นไร
โอ้ โอ้ โอ
บี้มดานตียัง
นอน
โอ้
เลือดเย็นชิบหาย
โซกา
เปา การต่อสู้ของเดอะสตองเกต
ไร้สาระเก็บยิงคู่ โอ้โอ้โดนด้วยอ้อ
กลางอาณาเขต
แล้วกูทำอะไรได้เนี่ย
เอบี
นี่ไงกูกลางได้
ไปละ ไปละ
อาลามสงซ่อนมาร
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ เออเฮ้ยยังไปละ
ฆ่ากูทีฆ่ากูทีอย่าเปลี่ยนตัวฆ่ากูที ฆ่ากูที
เออ
อ้าวเลย <laughs> ฆ่ากูทีเฮ้ยยังไม่ตาย
ตายละ
นี่ตายละ
รายต่อไป
เฮ้ย นี่มัน ลูกของโทจิ
เฮ้ย ไอ้หนูชื่ออะไร
ชื่อ เปา
โอเค เอาติด combat reset ไม่ได้ ติด combat reset โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยบาเทอร์ได้เวลาละ
ลาก่อน แย่แล้ว
เฮ้ยกูเมงูมิกูเมงูมิเลย
ไม่ใช่ บาเทอร์สวยสวย
กูเมงูมิ ลุมันลุมันลุมันลุยเปาลุยเปาลุยเปา
ไม่รู้ โอ้ โจจิฟูจิโมโร่
ท่าไหนวะกูลืม อ๋อท่าไหนวะกูลืม
หมา หมาลงเคาน์เตอร์ได้
ช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงทำอะไรบาเทอร์กูแล้วทำไมบาเทอร์กูเป็นโกโจ
แย่ละ
กูรู้เหลี่ยม
โอ้
เจอละสเต็ปลับหักคอ
เออ
เอาไม่ถึงเหรอ
อ้าว
บาเทอร์เปลี่ยนตัว
ฮะ
อินฟินิตี้
บาเทอร์มึงมาใกล้ๆกู
อ่ะ
เออมันติดได้ยังไงอะตีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้บาเทอร์
อินรู้ infinity
อ๋อมึงเป็นโกโจนี่หว่า
ปรับตัวเหรอ
โอ้ยแย่แล้วกูเข้ามาใน infinity นะ
อืมนี่แหละคือระยะของอินฟินิตี้
วิชาลับหนึ่งดาบ
โอ้ย
อืม
โอ้
ช่วยบาเทอร์
หน้าไอดิดวิน มันเหลืออันไอนะ
อืม
โอ้ฆ่ากูด้วย แย่ละ
แย่ละเฮ้ย
โอ้แย่ละ
เหนือฟ้าใต้ล่าเราประเสริฐที่สุด เอ้าอุ้ยสายสวยจัด
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
ไม่งสลด
เฮ้ย
ฉันไม่ได้มาเพื่อสู้ฉันไม่ได้มาเพื่อเล่นฉันมาช่วยเหลือ
สแปมเลยแล้วกัน
มึงทำอะไรอ่ะ
วิ่งเร็ว เออ
เอาเฮ้ย cutscene cutscene ช่วยชีวิตเฮ้ยโอ้
มึง เอา
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าถ้ากูเลือดน้อยกว่านี้
เฮ้ย
อย่าทำอะไรเปล่านะ
กลางอาณาเขต
แย่ละกูโดนละกูโดนละ มันไม่ใช่มันไม่ใช่
โอ้ย ไม่จริง โอ้ยแกฆ่ามันทำไมเออ
ไอโกโจเอ้ยโดนไปซะ
อาจารย์โกโจ
กูจะกลับมาอีกครั้ง
บีมมาช่วยดีกว่า
ช่วยอะไรมานี่มานี่ มานี่
เอ้าไม่ตาย
ตายเลยอ่ะ
เปล่าประโยชน์
นี่มันโชครอด
โตจริงวิ่ง นั่นมันไม่ใช่กู กูแพ้
โทษนะเอามาไหน
อย่าทำอะไรเปล่านะ
ตึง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 
กูขยับได้อยู่แต่ช้านิดนึง
เปล่าประโยชน์
ไอ้บีม
เข้ามาเลยฉันอยากโดนว่ะ
เอ้าครับ
เอ้าไม่โดน
ไอ้กระจอกเฮ้ยไม่โดนใครสักคนเลย
เปล่าประโยชน์อยู่ดี
ง่าย
ไม่ตายเว้ย
นี่มุราสกิของจริง
เอาเฮ้ย
บอกเฮชิคิมุราสกิอ่ะ
ช่วยเหลือไม่อย่าทำ
กูไม่ไหว
เอา
อะไร
ละ
เฮ้ย เอาแย่ละ
อย่าทำอะไรเพื่อนกู
ดูกูอะอ้าวไอ้เชี่ยนี่
กูรอดกูรอดฮ่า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 
เฮชิคิมุราสกิ
โอ้ยแย่ละ
มุราสกิ ในสุดก็ใช้สำเร็จแล้ว บอกกูทีว่ากูมึงมีสิ่งนั้น
ฮะ
เป่าตีกูเป่า
ยังไง
เป่าตีกูเป่า
ฮะ
เป่าเยอะไหมเป่า
เยอะเลย
เยอะเลยเหรองั้นก็ไม่ต้องละ
โอเค
มีแต่อะไรมีแต่อะไร
นี่หลบได้
อย่าทำอะไรพวกนั้น
กูนอนไปแล้วไอ้สัตว์ อืมซ้อมซ้อมซ้อม้
โอ โอ้ โอ้
กูยังรอด มึงจะทำอะไรมาโหระค่ะ
เอาเฮ้ย โอ
มุราสกิ้ บอม บอม้
โอ
สลายเลย
โอ้ยเดินไกลจังวะ
อ๋อ สู้กะ สู้กันนะอ๋อก็เอาเหี้ยอากากู อะไรรับงาน
สองคน
เฮ้ย ตายซะ ระหว่างรอก็ตายซะ จาริกิน
ไม่ใช่กู
ตายซะ ระหว่างรอ
เรียวคือ
อาก่อน
แย่ละผ้ากูก็จะหายไป <laughs> รออยู่ด้านหลังแล้วไม่นะเปา ตึงตึงตึง
ไอ้บีไอ้บี
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
โยจะรอดเหรอ
ขอบคุณที่ดูจนจบ คลิปหน้าต้องดีกว่านี้ มั้งนะ